บทสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด นางสาว kornnika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สอง ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ห้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี สอง ค่ะ บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมเอกัง สมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนากปินะทิกันสะอาราเมตตะระโขภควาภิกขูอามันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขูภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติ ตังตถาค โตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุต ตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสา ธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังอาถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามโวจะภควาอัตตัม มนาติภิกขุภควโตภาสีตังอภินัน ทุนติ บทสวดภัตเตกรัตตคาถาแปล อติตัง นานวาคเมยะนปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตถติตัมปหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งที่สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิท วามนุภารุหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ห้อนแห้นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจฉเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการบิดเบียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะ มะตันทิทัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเมมุนีอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะเปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายะมยาวาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุทโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยาธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวาวิรุณนิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบูปาสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเถวหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคาตาทีคายุโกสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุ สัพเพอายาติกา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพสามาตินังสมิสาชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาโสตถิงกรุณาเทตาวิหารมันทะเลเทราชามัจจานวกาจะภิกขจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทชาตาอาถาโวปปาติกานิยนิยยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสาการุณตุสังขยังธาตุจีรังคตังธัมโมธัมมัตถราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคคโวสมัคโควะตัทายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมธัมเพปิธัมมจาริโนวุฒติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒติภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทเนง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทยะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดา ทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ จบบทสวดความเพียร อี พี สอง ค่ะ